คนดูเท่าไหร่ FC พี่ยาอยู่ไหนอยู่ไหน FC พี่ยา เฮ้ย
FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ไหนยกมือขึ้น
อันนี้ใช่ไหม
เร็วๆ FC
FC พี่ยาอยู่ไหนยกมือขึ้น
คือช่องเราน่ะมันอยู่ไหนเนี่ย ฮะ แชร์หรือยัง แชร์หรือยัง
เดี๋ยวพี่อ่านเมนแล้วก็เผื่อคนสงสัยแล้วพี่ตอบ
คนดูเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้จะเหมือนแล้วฮะ
คนดูจะหมื่นแล้วแชร์ก่อนลูกค้าแชร์ก่อน
เดี๋ยวปักหมุดหน่อยก่อน ปักหมุดช่องทางสารพี่ให้ก่อน
พี่ยาแชร์ของพี่ยา
มันอยู่ไหนล่ะช่องเรามันอยู่ไหนเนี่ย
ช่องพี่ยาอยู่ไหนคะแชร์เข้าเพจพี่ยาหรือยังคะ
ฮะช่องเราอยู่ไหน
โอ้ยขออนุญาตกินก่อน
เฮ้ย
เอาทำไมไม่มีข้าวกับ เอาข้าวมา ข้าวเตรียมข้าวไว้ไหน
พี่นาทีไอ้ตังอยู่ไหน
เดี๋ยวไปบง
เอาข้าว
มีอะไรบ้างพี่ไปดูดูมีหลายอย่างมาก
เยอะพี่ยา present
อันนี้น้ำพริกกุ้งเสียบ
พี่ยา present
อันนี้น้ำพริกสลิปปู
อันนี้ แมงดาเผากุ้งเอามาไหมเผากุ้ง
อันนี้แมงดาพี่น้อง
เผากุ้งเอาไหม
นี่ไงอยู่นี่หมด
อันนี้ปลาดุกฟู
พี่ยา present ไปทีละอย่าง
อันนี้ปลาร้ากรอบนะครับ
ปลาร้ากรอบแซ่บๆแมงดาแมงดา
อันนี้ตาแดงแมงดา
อันนี้อะไร
อันนี้
บางคนสงสัยว่า
น้ำพริกเห็ด3 อย่าง
พี่ยาขายราคาเดียวกันไหมกับพี่นุ่น
คือในไลฟ์สดเราจะขาย50ไงแต่วันนี้พิเศษ
พิเศษ
สำหรับที่นี่ที่เดียว ปกติแล้วเขาขายกันในไลฟ์สด50 บาทใช่ไหมแต่วันนี้เราลดเหลือ45
ครับ
บาท
เหมาจ่ายค่า
นี่เหรอ
ใช่
ขนส่ง59 บาท
ใช่รวมทั้งหมด
12 ชุด599 บาทรวมค่าขนส่ง
ใช่ แค่599 บาทนะวันนี้มันมีอยู่แค่ประมาณตอนแรกเราขาย 4,000 เซตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ลูกค้าซื้อไปหมดแล้ว 2,000 เซต
เอา
ค่ะ
เหลืออีกแค่ 2,000 เซตนะ
ค่ะ
คือเหลือ 2,000 เซตใคร F ได้ก็ F นะ F
ผู้ใหญ่บ้านจะเอาข้าวเหนียวหรือข้าวสวย
ได้หมดฮะ
เนี่ยได้หมดเลย
เอามาเลยเอาข้าวสวยมาด้วย
เอาเลยกินเลยกินเลยไม่ต้องพูดเยอะ
เอากินเลยกินเลยกินให้
ลูกค้าถ้า F ให้กดอะไรบิ๊ก
คือวันนี้
ฮะ
จะขายเป็นเซตเพราะว่ามันจะได้ซิมหลายอย่าง
ใช่
ตอนนี้มี12รสชาติมันบอ
ใช่
หมายถึงว่าวันนี้พี่ยาเอามา12คือ มีทั้งหมด12 กระปุก
เปิดได้หมดเลยไหม
12กระปุกนี่เพื่อจะขายในราคาไหนคุณแม่
12 กระปุกนี้กระปุกละ45 บาท 12 กระปุกก็เป็น540เหมาจ่ายค่าขนส่ง59
ครับ
บาทเป็นรวม
เป็น
เซตนี้599 บาทเท่านั้น
ลูกค้าจ่ายแค่599 บาทลูกค้าได้ไปหมดนี่เลย
ฮะหมดกองนี่เหรอ
12 กระปุกใช่
ได้หมดนี้เลยค่ะ
แต่ซื้อที่ในไลฟ์พี่ยาบางทีพี่ยาขาย500นะเซตเนี้ย ยังไม่รวมค่าส่งนะ
บอก
เปิดมากินใครอยากกินอะไรก็กิน
ขอยกเขาไปน้อง
อยากจิ้มอะไรก็จิ้ม จิ้มทุกอย่างเอามันทุกอย่าง
เซตนี้ได้หมดเลย
เออ
500เท่าไหร่แม่500เท่าไหร่นะ
500
599 บาทค่ะ
อย่าย้ายลูกค้าเสียงดังเพราะเดี๋ยวคนในไลฟ์จะไม่ได้ยิน
เออ
ขออนุญาตนะคะเราจะต้องเงียบเสียงเพราะว่าทาง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
FC ที่จะเข้ามาซื้อจะไม่ได้ยินเสียงนะคะแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเขา
จะไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวเขา F ไม่ทัน
F ไม่ทัน
เดี๋ยวลูกค้า F ไม่ทัน
อันนี้น้ำลำไยพี่ยาแก้วละเท่าไหร่คะ
20
คุณแม่
20 บาทนะคะเนื้อแน่นๆนะคะ
อร่อยสุด
ตอนนี้
วัน
ยอด
คนสนใจเยอะมาก
นี้มีขายตรงบูธข้างนอกนะคะข้างเวทีนะคะอย่าลืมอุดหนุนนะค
ใช่ใช่
ตอนออนไลน์นะครับพี่น้องคุณอยากสร้าง
ะ
มา
นะครับพี่น้องให้กดลิงก์เด้อ
เอาน้ำไว้ตรงไหนดิ
ให้จิ้มลิงก์ที่เราปักหมุดให้
ค่ะ
เร็วๆ
ใครอยากรับเซตนี้12กระปุก
เอาพูดดิ
เซตนี้12กระปุกนะครับพี่น้อง599 บาท
99 บาท
599บาทมีทั้งหมด12กระปุกพี่น้อง
เอ อ คนดูเท่าไหร่แล้วพี่ตังไปไหน ฮะ ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
มีคนเข้ามาสั่ง
แล้วไหนฮะ แชร์หรือยัง
พี่ยาวันนี้
มึงไม่อ่าน COMMENT มั้งอะ
ใครสั่งคนแรกเราจะมีพิเศษ
เฮ้ยมันน่าจะมีแล้วแหละ
มีไหมคะ
ถ้าใครอยากสั่งอันนี้ต้องพิมพ์ว่าอะไรบิ๊ก
จิ้มลิงก์ครับ
จิ้มลิงก์
ใช่
ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับผมขอเงียบนิดนึงให้บิ๊กพูดปักลิงก์อีกรอบนึงครับ
อ่ะบิ๊กพูดเลย
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตพูดพี่น้องกำลังแสบ ก็คือวันนี้เซตนี้เนี่ย599บาท ใครจะรับทั้งหมด12รสชาติ12น้ำพริก12กระปุกรวมทรงแล้วมันว่าแม่คือบริจาคการส่งอีกกันบอ
ค่ะ ค่ะ
599ใครจะรับให้จิ้มลิงก์ที่เราปักหมุดให้แล้วมันจะมี สั่งข้างในกดเข้าไปสั่งข้างในเลย
ค่ะ
เนี่ย พี่ยากดตรงนี้เห็นไหม
นะ
นี่ มันจะเป็นหน้าสั่งอย่างนี้เลยเห็นไหม
อ๋อโอเค
ใช่
เอาไปหน้ากล้องนี่หน้าไหนไลฟ์สดอยู่
ใช่
ที่ไลฟ์สดอยู่อ่ะ
เนี่ย ลิงก์ที่เราปักหมุดให้เนี่ยมันอยู่ข้างล่างเลยพี่น้องพี่น้องกดเลย12กับกุ๊กราคา599บาท
มีแค่ 2,000 เซตเท่านั้น
ใช่
หมดแล้วก็คือหมดเลย
12กระปุกราคา599บาทมีแค่ 2,000 เซต แล้วมันเซตละ12กระปุกอะหมดใบนะ
ใช่ ฮะ
มันหมดใบแล้วเนี่ยเพราะมันออกเยอะ
มันหมดไวแน่
ใช่
รีบกดเอาเราปล่อยเลยปล่อยรหัสเลยปล่อยลิงก์เข้าไปเลย
ปล่อยละค่ะ
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับกดได้เลยครับ
ปล่อยแล้วมี
กดเลย
ใครกดคนแรก
กดเลยกดเลย
ใครกดคนแรก
พี่ไมค์
พี่หนุ่มโชว์หน่อยเร็ว
ใครกดคนแรกไปอ่านชื่อเร็ว
มันดูได้ไหม
ใครกดคนแรก
ใครกดคนแรก ใครกดคนแรก
พี่น้องมาเด้อเปลี่ยนมาเร็วมาสู้มึงเนี่ย เนี่ย ถือแห้ง
อันนี้ก็หมูแผ่นของพี่ยาคนรุมเหมือนกันนะคะ
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
สูตรอันนี้แซ่บคูณสองป่ะ
แซ่บคูณสอง
แซ่บกว่าเก่าไหม
เปิดพี่
โอนคนแรก
โอนดิโอนเลย
ต้องโอน
โอนเลย
คนแรกต้องโอน
คนแรกได้อะไรอ่ะ ฮะ
คนที่โอนเงินสั่งซื้อในไลน์นี้คนแรกนะคะ
คนแรกได้อะไร
เนี่ย
ได้อะไร
วิธีสารนะครับดูอันนี้หน้าไลฟ์สดนะครับพี่น้องอันนี้คือหน้าไลฟ์สดเป็นวอ พี่น้องกดบังนี่กดบังหมดปั๊บข้างล่างเนี่ยเห็นบอ กดลิงก์นี่ปั๊บนะครับ แล้วมันจะมีหน้าสั่งอย่างนี้เลยเห็นไหม เนี่ย เราเลือกอะไรเลือกน้ำพริก500กดเข้าไปใช่ไหมปุ๊บ มันจะมีให้กดหนึ่งเอาหนึ่งชุดแล้วก็กรอกที่อยู่เลยครับที่อยู่เบอร์โทร โอนเงินธนาคารใดไม่จะขึ้นเลยเนี่ยโอนเงินบัญชี พอรุ่งเรืองพาณิชย์ใช่ไหมพอ กรุงเทพ รุ่งเรืองพาณิชย์นะครับเป็นอัพสลีปแล้วก็กด เนี่ย วิธีการสั่งง่ายมากแค่จิ้มลิงก์แล้วก็กดเลือกเอาปลาหมึกหรือจะเอา รสทะเลหรือจะเอาน้ำพริกพี่น้องเนี่ยกดเลยง่ายมากพี่ยา
ถ้าอยากได้น้ำพริกก็กดไปเลยน้ำพริก12กระปุกอยากได้อะไรก็กดอันนั้นเลย
ใช่
นะคะคนแรก
โอ้ยมีคนโอนมาแล้ว
คนนี้ครับโอน
ให้อะไรให้อะไร
สำหรับลูกค้าที่
เดี๋ยวบ้าง
โอนเงินมาสั่งซื้อน้ำพริกพี่ยาคนรุมเซตนี้นะคะ12กระปุกคนแรกเราจะสมนาคุณเป็นพิเศษเราจะแถมไปอีก2กระปุกทันทีค่ะ
โอ้ยไป
เลิศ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  บ่พ่อขายดอกมือนี่
สองกระปุกไม่เอาให้ไปเลยอีกเซตหนึ่งไป
โอเค
โอ้ย เอา10ท่านแรก10คนแรก
10 คนแรก10 คนแรก
10คนแรกที่โอนเงินมา คุณซื้อ1เซตแถมไปเลย1เซตไป
เร็ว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 
พี่ยาแถมให้ไป
พี่ยาแถมให้เร็วเร็วเร็ว
10 คนแรกอุ้ยไม่พอหรอก
10 คนแรก10 คนแรก
เอาไป ไม่พอไม่พอ
มา กี่คนแล้วคะโอนเงินกี่คนแล้วคะ
โอนมาเลยจะกินปลาส้ม
เร็วๆนะคะเร็วๆนะคะ
Ich.